กะขอสวัสดีเป็นครังที่ 2 นะครับ หลังจากที่ช่วงแรกย่านมีปัญหานะครับ กะผมตั้งค่านะครับ ไปปิดกั้นความคิดเห็นนะครับบ่รู้ว่าไปจังใดนะครับ พยายามแก้ในคอมพิวเตอร์แล้วก็แก้บ่ได้นะครับ เว้าฮอดไสแล้วล่ะฮะ <laughs> ข้าจะไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์นะครับ บ่รู้ว่าตอนนี้แสดงความคิดเห็นกันได้หรือยังน้อนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก่อนที่สิยุติการไลฟ์สดไปนะครับ มีผู้ชม 8 ท่านนะครับ เขาบอกบ่รู้ว่ายกที่ 2 นี่สิมีคนเบิ่งจักคนนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เป็นจั่งใดครับ กินข้าวแลงกันแน่ไป กินแซ่บแน่บ่ หลังจากที่ฮู้ว่าเลขล่างออก 88 <laughs> ออกคักออกแน่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ครังที่ 2 นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาแน่เด้อครับ สิได้ฮู้ว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมารับชมพูดคุยสนทนากันไปนะครับ เว้านัวหัวม่วนนะครับ หลังจากเลขออกนะครับ ออกคักออกแน่ ข้างล่างออก 88 สองตัวล่างออก 88 ข้างบนออก 11 บ่นะครับ ผู้ใดถืกเลขถืกเบอร์ บอกกันแน่เด้อครับ เว้าสู่กันฟังนะครับ พอที่งวดหน้า <laughs> สิได้ขอเลข ขอโชคขอหมานกันนำนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมสองท่านนะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ เส้นเพิ่นเหมิดไปจักบาท <laughs> ขอเท้าความนิดนึงนะครับว่า เป็นหยังคือยังอยากมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้ว่ามันก็เป็นความบังเอิญหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะครับว่าเลขล่างที่มันออกนะครับ มันไปตรงกับทะเบียนเลขท้ายรถปิกอัพคันที่ผมขับอยู่ปัจจุบันนะครับ เลขเต็มๆมันก็คือ 9488 ซึ่งผมนะครับได้ขับไปตำเสาไฟฟ้านะครับ เมื่อวันที่ 29 กรกฎานะครับ เข้ามาแรกครับ เข้ามาคนแรกแล้วครับ Oppo น่าจะเป็นคุณแม่น้องใบหม่อนนะครับ ถามว่าได้จักใบ ได้ใบบักม่วงครับ <laughs> โอ้ยเนาะ สิว่าจั่งใดดีครับว่า ส่วนหนึ่งที่บ่ซื้อก็คือ กับท่านเจ้ามือนะครับ ท่านเจ้ามือนะครับ ท่านเจ้ามือที่เคารพรักนะครับ <laughs> เปรยออกมาว่า จ่ายครึ่งค่าพะนะว่า คนขี่รถหรือหยังขี่ อ้าว ก็สิคนตั๊ว แมวน้ำมันขี่รถบ่ได้เด้ <laughs> คุณพี่สมสันแซวมานะครับว่า คนขี่รถที่หยังขี่ คนนี่แหละครับ แต่คนเนี่ยเต็มบาทหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ <laughs> อันผู้แซวนั่นถืกจักบาท เว้าสู่ฟังอยู่ตั๊ว ว่าขี่รถไปเจิมเสาไฟฟ้า บัดนี้เลข 11 มาแต่ไสนะครับ มันกะมีคำเว้ามาว่า วันที่ 12 สิงหาว่าหั่นละ หามันออก 12 เลขล็อกกะสิล็อกเกินไปกะถอยมาออก 11 ซะ จริงหรือเปล่า ผมบ่รู้นะครับ แต่ว่าก็ออกไปแล้วล่ะ เป็นหยัง <laughs> ว่าซั่นบ่เชื่อ อ้าย บ่เชื่อ ถามคุณนายโลด <laughs> คันบ่เชื่อ <laughs> มื้ออื่นนี่ขับรถไปทำงาน จะผู้ใดสิสอสิคุ้มขู่กินนะเด้ว่า อ้าย เลขทะเบียนรถคืองามแท้ <laughs> ถืกจักบาท อยากกินผู้เดียว <laughs> ด้วยความเคารพครับ บ่ได้จักบาทนะครับ ก็คิดตะหงิดใจอยู่ดอกว่า ฮอดคราวเคราะห์คราวซวยนะครับ อาจสิฮอดคราวโชคนะครับ เพราะว่ากะ คนไทยเฮานะครับ เมื่อประสบเคราะห์อิหยัง เช่น งูเข้าเฮือนบ่ รถตำหมา รถประสบอุบัติเหตุ หรือผู้นั้นไปมีทางใดก็สิถามตัวเลขก็บ้านเลขที่นะครับ แล้วก็สินำตัวเลขตัวนั้นมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ มันก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ที่อยู่กับคนไทยมานานนะครับ มาโดนนะครับ ก็บ่สามารถที่สิไปลบล้างหยังได้นะครับ เพราะว่าคือถามว่าเป็นจั่งใดเมื่อเลขออกแล้วกินข้าวแซ่บบ่ ก็แซ่บในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าขับรถไปตามเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปให้ร้านเขาซ่อมประเมินเบิ่งก็ โอ้ หลายหลายบาทนะครับ หลักหมื่นนะครับ กับไฟท้ายแตกแน่ ตรงอยู่แถวๆ คิ้วล้อท้ายนะครับ ก็คืออยากซ่อมให้มันแล้วเทื่อเดียวนะครับ ก็หลักหมื่นก็ มาเลี้ยงเลย อย่าตั๋ว อย่าตั๋ว <laughs> โอ้ย กราบงามๆ ครับ บ่ได้ตั๋วครับ เดี๋ยว อันทีมงานแล่นวาว สิเว้าสู่ฟัง มื้อนี้น้องอีหยังเฮือที่เพิ่นเพิ่งไปสอบเกี่ยวกับทนายได้ วันเฉลิมบ่ ที่อยู่ทางพนมไพรนะครับ เพิ่นโพสต์เฟซประมาณจักบ่าย 2 ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ว่ามี 38 อีหยังเลขอีหยังอะล่ะครับ หลายๆ อย่างนะครับ บัดนี้ผมได้ไปแซวเพิ่นอยู่ว่า 88 <laughs> บัดนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า อัน 88 นี่ต้องกลับบ่นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเบิ่งเฟซบุ๊กนะครับ ว่าเพิ่นตอบผมมาว่าจั่งใดนะครับ นี่ 48 49 53 52 53 นะครับ วันนี้ผมก็ไปคอมเมนต์ว่า 88 นะครับ วันนี้ตอบคอมเมนต์ผมมาว่า กลับบ่ ฮ่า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  <laughs> ผมเลยตอบคอมเมนต์ไปว่า กลับไปซื้อเดี๋ยวนี้นะครับ พร้อมส่งอีโมจิ กิ๊ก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 ไปนะครับ บัดนี้พอเลขออกเพิ่นว่าฉลองนะครับ <laughs> แต่เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่า ผมบ่ถืก ผมบ่ได้ซื้อนะครับ อยากวัดดวงนี้ครับว่า เพราะว่าเลข 88 มันซื้อง่ายนะครับ อย่าลืมยำวุ้นเส้นนะคะ <laughs> สิกินจักเส้นครับ <laughs> กันถืก สิซื้อมาให้กินให้หัวหยองกับหม่องเลยครับ เว้าฮอดไสแล้วล่ะ เดี๋ยวยำวุ้นเส้นมาขันนิดนึงเดี๋ยว ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ผมบอกตรงๆ เลยว่า ผมน้อยใจเจ้ามือมาตั้งแต่งวดวันที่ 1 สิงหาเลยครับว่า เป็นหยังโตเฮาอยากซื้อนี่มา คือมาอั้นมาปิดกั้นกันคักแท้ เขาอยากถืกอยากซื้อ 300 จังซี้ เอานำเฮาเคิ่งค่าบ่ 150 นะ คือบ่ว่าแหน่ ข้อยเด้อ ขอเจ้าเคิ่งค่าเด้อ มีบ่ อย่าป๊อดหลายเจ้ามือ <laughs> นะครับ เว้าฮอดไสแล้ว ก็คิด ก็เลยตกลงกันกับคุณแม่บ้านนะครับว่า ซ่างมันเถาะ มันจ่ายเคิ่งค่ามันก็ได้บ่หลาย แต่ว่าคันถืกมันก็ได้บ่หลายนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้มีอัดสามวง มาเด้อ ไต่เล่ามิวสิก เตรียมกล้องไว้ โอ้ วงใดแน่ล่ะครับ คุณตา วงไหน วงแหนมแต้มมิวสิก <laughs> คุณตาเคนหมานแน่บ่ ตาเคนหมานได้จักใบ เดี๋ยวลูกหลานสิไปซิมนำอยู่ดอก น้ำโค้กจักขวดนะครับ เว้าถึงคุณตาเคนนะครับ ก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ อายุ 50 ต้นๆ แล้ว เลิฟลี่ สวัสดีจ้า แนนเข้ามาทันมื้อนี้แล้วจ้า โอ้ สวัสดีครับน้องแนนนะครับ สวัสดีครับ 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 เป็นจั่งใดน้องแนนกินข้าวแลงไปน้อ ถืกเลขบ่ครับน้องแนน <laughs> คือบ่เล่นเลข <laughs> กะสวัสดีทักทายกันนะครับ ได้หยังกินครับผม น้องแนนถ้าจำบ่ผิดนี่ อยู่ต่างประเทศแม่นบ่ครับ ถ้าผิดขออภัยด้วยครับ เพราะว่าหลายแนน <laughs> บ่เล่นเลขจ้า ฮ่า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  พะนะว่า ยายเคกะถืก บ่ถืกตัวซื้อมันบ่ออก โอ้ สวัสดีครับน้องนนท์ เป็นจั่งใด ภาคใต้ จังหวัดระนอง ฝนตกบ่ครับ น้องแนนบอกว่าแม่นจ้า อยู่ออสเตรเลียจ้า โอ้ เป็นจั่งใด ออสเตรเลียฝนตกบ่ครับ มื้อนี้อยู่ประเทศไทยของเฮา จังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ภาคอีสาน ฝนตกฉ่ำถึงครับ ออสเตรเลียจักทุ่มจักยามแล้วครับน้องแนน ตอนนี้ประเทศไทยเฮาทุ่ม 48 น้องแนนบอกว่าสวัสดีทุกช่องครับผม ออสเตรเลียออกมื้อใดล่ะ ครับ ก็เป็นกำลังแรงใจนะครับ จากน้องแนนที่อยู่ต่างประเทศ ฝนตกจ้าช่วงนี้ โอ้ ฝนตกบ้านเพิ่น กบมีเขียดมีอึ่งออกคือบ้านเฮาบ่ครับ เว้าสู่พี่น้องที่อยู่เมืองไทยเฮาฟังแหน่ครับ หรือว่าเพื่อนๆ ทางยูทูบนะครับ ที่อยู่ช่องอื่นประเทศอื่นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมเข้ามาทำช่องยูทูบนี่นะครับ ก็ได้เพื่อนใหม่นะครับ ก็ได้ฮู้ว่าผู้หญิงไทยเฮานี่ครับ ไปทำงานทำการอยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็หวยออสเตรเลียมีทุกอาทิตย์จ้า โอ้ หนึ่งอยู่ตัวสั่นนี่ เว้าเรื่องขอครับ เนื่องจากตอนนี้มีเพื่อนจากประเทศออสเตรเลีย เอ้า น้องพึ่งทิพย์ได้จักใบเนาะจ้า 88 โอ้ ได้หลายคัก บ่มีเสียงกบเสียงเขียดคือบ้านเฮาเลยจ้า เอ้า คือว่าจั่งซั้น ประเทศออสเตรเลียบ่มีกบมีเขียด มาเอาแนวไข่บ้านเฮาไปไข่ใส่ในเปียง มีแต่ถืกจิงโจ้กินหมด ประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นดินแดนที่ เอาง่ายๆ ว่าบ้านเฮาเนี่ยเอิ้นว่าแดนจิงโจ้นะครับ เพราะว่าเป็นจิงโจ้เนี่ยเป็นสัตว์ประจำ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียนะครับ ได้ข่าวว่าประมาณกลางปีหรือว่าสองครับ ถ้าผมจำผิดผมขออภัยด้วยครับ เกิดไฟไหม้ป่าที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ มีภาพสัตว์ป่าตายมากมายก็ครับ เป็นที่หดหู่นะครับ ผมว่าสิเว้าหยังมาหั่น อ๋อ ประเทศออสเตรเลียนะครับ เว้าเรื่องประเทศออสเตรเลียนะครับ ผมกล้าเว้าเลยว่า คันถามว่าเมืองหลวงเนาะ ถามคนไทยเนี่ยแหละ ผมบอกเลยว่า 95 99% นะครับ ตอบเลยครับว่าถ้าเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียคือเมืองอะไรนะครับ แทบสิ 99% ครับ ตอบว่าซิดนีย์ครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเมืองที่คุ้นหูคุ้นตา เป็นเมืองท่านะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วนะครับ เมืองหลวงประเทศออสเตรเลียบ่แม่นซิดนีย์เด้ครับ น้องแนนอย่าฟ้าวตอบเด้อครับ ให้เพื่อนๆ แสดงความคิดเห็นกันมาเบิ่ง แต่อย่าโกงนะครับ คันคิดว่าแน่ อย่าเข้า Google หานะครับ ลองใช้ความสามารถเจ้าของเบิ่งนะครับ อย่าโกงนะครับ ว่าเจ้าของตอบถืก เพราะว่าคันค้นจาก Google ลองเอาความรู้รอบตัวรอบแบบจากความนะครับ ความรู้พื้นฐานหาย ครับ น้องแนนคอมเมนต์มาว่า อ้ายเรวัตคือเก่งแท้ๆ เคยไปติ บ่นะครับ ผมบ่เคยไปออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าก็เกือบได้เคยไปนะครับ เพราะว่าตะกี้นะครับ ผมเป็นตอนรับราชการทหารบกนะครับ เกือบได้ฝึกร่วมนะครับ ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าด้วยมีภารกิจด่วนนะครับ ผมได้ไปทำหน้าที่ที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนเลยนะครับ ก็ถือว่า เมื่อตะกี้ว่าฝันว่าสิได้ขึ้นเครื่องบินไปฝึกร่วมกับทหารออสเตรเลีย ทหารฝรั่งที่โตใหญ่ๆ นะครับ อุ้ย ตอนนี้ 11 ท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมารับชม ขอบคุณหลายๆ นะครับ นะครับ ติดตามก่อนนะ เกือบได้ไปประเทศออสเตรเลียนะครับ แต่ว่ามันเป็นวาสนาชะตาเนาะ ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็คือตรงนั้นปี 48 นะครับ ช่วงนั้นคือภาคใต้เริ่มเดือดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเริ่มมีเหตุการณ์ความบ่สงบประมาณปี 47 นะครับ หลังจากนั้นก็ผมก็ได้ลงไปอยู่ประมาณปีหนึ่ง เดี๋ยวมื้อหลังมันเป็นจั่งใดแน่ ประสบการณ์ชีวิตใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ เอาไว้มื้อหลัง มื้อนี้เฮามาเว้าเรื่องเลขนะครับ อ้าว ผมสิ อีก 7 นาทีนะครับ เอาเป็นว่า 2 ทุ่ม ผมสิเฉลยนะครับ ว่าเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียคือเมืองอะไรนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าบ่แม่นซิดนีย์นะครับ <laughs> เอา เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับว่าเฮาถูกปลูกฝังจั่งใดก็บ่รู้ครับ ผู้ชมท่านแปด โอ้ บ่อยากพากย์ อื่นสิฝากขนมไปให้กินเด้อผึ้งเด้อ อีก 6 นาทีครับ เมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียคืออะไรนะครับ จริงๆ แล้วนอกจากประเทศออสเตรเลียที่ผมสิฮู้จักเมืองหลวงนะครับ ก็บ่ได้ฮู้จักดี แต่ว่าก็พอฮู้นะครับ ออสเตรเลียมีบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่ก็หลายคนนะครับ ก่อนที่สิเว้าเรื่องมีชื่อเสียงนะครับ โอ้ มัน เอา ผมก็ฮู้จักประเทศออสเตรเลียอยู่ในระดับหนึ่ง ก็บ่ได้ฮู้จักหลาย แต่ว่าผมเป็นคนสนใจในเรื่องของด้านการแข่งขันกีฬา ประเทศครับน้องแนน ใจเย็นๆ แต่สั่นมันสิบ่ตื่นเต้นนะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นหนึ่งในสี่ประเทศที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นเจ้าภาพแบบจั่งใด น้องแนนบอกว่า สวัสดีค่ะ คุณยายเพลง โอ้ย ครับ ขอบคุณนะครับ ยายเพลงตอบน้องแนนแน่ บ่แม่นแนนหลานสาวที่อยู่ขอนแก่นเด้นะครับ แนนนี่เป็นเพื่อนทางยูทูบของผมนะครับ อยู่ออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็สิกลับเข้าไปเยี่ยมไปชมน้องแนนนะครับ ว่าน้องแนนเฮ็ดช่องเกี่ยวกับหยังก็สิมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ฮอดไสเลย ประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นประเทศที่ได้จัดการแข่งขันเทนนิส รายการแกรนด์สแลมนะครับ 1 ใน 4 นะครับ ของประเทศนะครับ ซึ่งทั่วโลกมีแค่สี่ประเทศเท่านั้นนะครับ ซึ่งเทนนิสระดับแกรนด์สแลมนี่จะจัดปีหนึ่งสี่ครั้ง โดยออสเตรเลียจะจัดครั้งแรกนะครับ คือครั้งที่ 1 ในเดือนมกราคมของทุกปีนะครับ ก็คือรายการออสเตรเลียนโอเพนนะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ แกรนด์สแลมรายการที่ 2 ของปีคือเฟรนช์โอเพน คือเป็นคอร์ตดินนะครับ ออสเตรเลียนโอเพนนี่จะเป็น เขาเอิ้นอิหยัง ฮาร์ดคอร์ตหรือเปล่า ผมเอิ้นผิดหรือก็ขอโทษนะครับ แต่ว่าพื้นปูนนะครับ พื้นปูนตีเส้นนะครับ รายการที่ 2 คือรายการเฟรนช์โอเพ่น จะเป็นคอร์ตดินนะครับ จัดอยู่ที่โรลองการโรส ประเทศฝรั่งเศสนะครับ รายการที่ 3 ครับ วิมเบิลดัน จัดที่ออลอิงแลนด์ ประเทศอังกฤษ ตรงนี้จะเป็นคอร์ตหญ้านะครับ จะเป็นคอร์ตหญ้า และที่สำคัญครับ รายการนี้นักเทนนิสทั้งชายและหญิงทุกท่านจะต้องแต่งกายด้วยชุดขาวล้วน คำว่าขาวล้วนหมายถึงเสื้อขาว กระโปรงขาวสำหรับผู้หญิงหรือกางเกง ผู้ชายก็ใส่ขาวล้วนนะครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่พิเศษมากจ้า พี่เรวัตเป็นความรู้อีหลี โอ้ย ก็บ่เป็นหยังนะครับ คนเฮาบ่ได้รู้ทุกอย่าง คนเฮากะมีเรื่องราวที่สนใจคนละเรื่องนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยมักเบิ่งกีฬาครับ โดยเฉพาะเทนนิสก็เป็นกีฬาระดับหนึ่งครับ นักเทนนิสในดวงใจของผมก็คือโรเจอร์ เฟเดอเรอร์นะครับ ยอดนักเทนนิสชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อายุส่ำกันกับผมเนี่ย 38 ย่าง 99 นะครับ แต่ว่ามาปีนี้นะครับ ตั้งแต่เจอโควิดมานะครับ รู้สึกว่ารายการเทนนิสต่างๆ นี่ก็สิบ่ได้จัดนะครับ เพราะว่าใส่เลย รายการที่ 3 คือวิมเบิลดันนะครับ จัดที่ออลอิงแลนด์อเมริกานะครับ สังเกตว่ารายการแรกออสเตรเลียนโอเพน อ๋อ ขอบอกก่อนว่า US Open จะจัดบนฮาร์ดคอร์ตนะครับ ชมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ถ้ากินอยู่เด้อขนมนั่นน่ะ ได้กินแท้ๆ ครับ มื้ออื่นนะครับ คันคุณนายยุพินบ่ วันนี้ นั่นคือรายการเทนนิสใหญ่ๆ นะครับ ระดับแกรนด์สแลมนะครับ เทนนิสที่คว้าแชมป์รายการแสลมมากที่สุดก็คือโรเจอร์ เฟเดอเรอร์นะครับ อยู่ที่ 20 สมัยนะครับ ได้วิมเบิลดันไป เรื่องเลขเว้ามาไหลมาเทนนิส อีก 1 นาทีนะครับ จะเฉลยว่าเมืองหลวงออสเตรเลียคือเมืองอะไรนะครับ อีก 1 นาทีนะครับ บ่มีผู้ใดคอมเมนต์มาเลย แสดงว่าบ่ฮู้หรือ <laughs> ทหารหมอ <laughs> อีกประมาณ 30 วินาทีนะครับ นะครับ น้องนนท์นะครับ จากจังหวัดระนองนะครับ Google ตอบ <laughs> โอ้ย มันประเทศออสเตรียนะครับ สระเอ ตอเต่า สระอี ยอยักษ์ อยู่ทวีปยุโรปนะครับ แต่ประเทศออสเตรเลียที่เฮาเว้าอยู่นี่ อยู่ทวีปออสเตรเลียนะครับ แคนเบอร์รานะครับผม ส่วนผมสิออกเสียงรอเรือหรือลอลิงอันนี้บ่ ขออภัยนะครับ ผมบ่รู้ว่ามันจั่งใด แต่ว่าชื่อประมาณนี้แหละครับ เป็นไง ฮู้ปะครับ 14 คน 14 ล้านดวงใจ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้ มื้อนี้ครั้งที่ 2 ได้ 14 คนนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ก็ขอให้ 14 ท่านนี้นะครับ สุขภาพแข็งแรง หวยรวยเบอร์ในงวดสิมา มื้อนี้บ่ถูกกะซ่างมันนะครับ <laughs> 88 กับ 11 เมืองแคนเบอร์รานะครับ เป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นหยังเมืองนี้คือจั่งบ่ถูกกล่าวถึงปานใด เป็นหยังจั่งบ่ค่อยมีชื่อเสียง อันนี้ผมก็บ่รู้นะครับ <laughs> ก็คือมันอาจจะบ่ได้เป็นเมืองท่าในแบบคมนาคม เอาง่ายๆ นะครับ ประเทศไทยนะครับ บางจังหวัด อำเภอหนึ่งนี่ใหญ่กว่าโตจังหวัดนะครับ มีความเจริญมากกว่า เอาชัดเจนเลยครับ ผมขอ น้องแนนบอกว่าขอตัวเด้อจ้า 5 ทุ่มแล้วสิเนินแล้วเช้า โอ้ย ขอบคุณน้องแนนหลายๆ นะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมสิเข้าไปเยี่ยมบ้านน้องแนนนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ มีอำเภอที่เจริญมากๆ คืออำเภอหาดใหญ่นะครับ อยู่ติดทางหลวงเส้นถนนหยังก็คือจากนี่ไหม ถนนเพชรเกษมบ่ครับ ถนนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ แม่นบ่คือแม่นนะครับ สงขลา อำเภอหาดใหญ่สิอยู่ติดทางเส้นหลักครับ เลยเจริญนะครับ แต่ตัวสงขลาสิอยู่ติดทะเลครับ แต่กะความเจริญเบิ่งลักษณะเนี่ยบ่ใหญ่ไหน และที่สำคัญครับ คำว่าหาดใหญ่นี่ ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยไปเนี่ย คิดว่าสิไปเที่ยวหาดใหญ่ สิไปย่างทะเล ชมหาดสวยๆ ครับ <laughs> หาดใหญ่แต่ซื่อซื่อๆ นะครับ หาดใหญ่บ่มีหาดเลยครับ ทะเล ทะเลนะครับ มัน ถ้าเป็นเด็กน้อยผมเบิ่งหนังเบิ่งละครนะครับ บ่าวอุดร ครัวบ้านในอเมริกา USA ครับ อ้ายครับ เป็นจั่งใดน้อ สหรัฐอเมริกาจักทุ่มจักยามแล้ว กินข้าวแลงไป ฝนตกบ่น้อทางพุ้น ขอจดรายชื่อไว้ก่อนนะครับ อ้ายเข้ามายามนะครับ เสร็จละ สนั่นผม จดไว้นะครับ น้องแนนนะครับ กินข้าวแลงไป ประเทศไทยเฮาตอนนี้เจอมรสุมนะครับ ฝนตกฝนย้อย แต่ว่าบ่ได้น้ำได้ตอนมันครับ รินพอแซงแสะนะครับ ผมว่าผมสิเว้าหยังข้างบนหันนี่ไหม เอ้า เดี๋ยว มีน้องชาญนะครับ เอาน้องสิ โอ้ ครับ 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 ขอโทษหลายๆ นะครับ ผมก็บ่อยากเฒ่าเนาะ เอิ้นอ้ายเลย <laughs> นะครับ น้องชาญครับ มีหยังสิให้เบิ่งครับ บ่แต่น้องชาญได้หลายๆ ท่านหลายๆ คนครับ ให้เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ แม่นหยังนี่ เบิ่งตรงนี้ทาง ขอถามก่อนนะครับ น้องชาญอยู่รัฐใด เมืองใดนะครับ เว้าสู่กันฟังนะครับ สิได้ถามข่าวถามคราว ตอนนี้ประเทศไทยเฮา ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ บ้านแฟนนะครับ มาเป็นเขยมีเวลา เคยครับ โอ้ แสดงว่าอายุไล่กันเด้อนี่ คนที่ฮู้จักแนวว่าคั่นนี่แสดงว่าอายุต้อง 30 ขึ้นครับ <laughs> เดี๋ยวมื้อรุ่นจังสิไลฟ์สดเกี่ยวกับนั่นนี่ เดี๋ยว มีของสำหรับผู้เฒ่าทั้งนั้นนะครับ <laughs> มีอีกครับ มีอีก ให้เบิ่งแวบๆ ก่อนนะครับ ผมนาวชาญ เกิดอายุส่ำกันล่ะครับ ผมเกิดปี 24 กะสิสูสีกันล่ะครับ <laughs> ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อน บ่เฒ่าบ่ฮู้จักครับ สัญญาณหลุดไปนะครับ เขาเอิ้นใบไม้ผลิบ่ บ้านเฮาก็ฤดูไม้ป่งเนาะ <laughs> ฝนตกบ่ หิมะตกไปนะครับ ผมก็ถามสักก็บ่ฮู้ว่าหน้าฝนของพี่น้องที่อยู่ประเทศไทยนะครับ ทางอเมริกาเลขออกเดือนละจักครับ ไปทำอาหารให้ลูกก่อน อุ้ย บ่เป็นหยังครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ มื้อหลังจังว่างจังมีโอกาสทักทายกันใหม่นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 11 คน ก็บ่เป็นหยังนะครับ ติดกะตามอเมริกาเป็นพื้นที่กว้างใหญ่เนาะ คือจั่งผมนี่ก็เข้าใจว่า มันก็ต้อง ทางพุ้นมันก็ต้องมีอันหิมะ หิมะตกทั่วถึงกันนะครับ มันก็เป็นความคล้ายๆ กับว่าคือสมัยเด็กน้อยเนาะครับเนาะ เคยได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้ากัน เพิ่นมายามกันนะครับว่า เป็นจั่งใดอันทางพุ้นฝนตกดีบ่ ผมก็งงเลยครับว่าเพิ่นคือถามกันจั่งซั้น เพราะว่าเฮาเป็นเด็กน้อยนะครับ เฮาก็คิดว่า มื้อนี้ฝนตกอยู่บ้านเฮาล่ะ มันก็ต้องตกทั่วประเทศโลกพร้อมกันนะครับ อันนั้นก็ตามภาษาความคิดของเด็กน้อยนะครับ แต่ก็คือจั่งว่าล่ะครับ ใหญ่มายามเลขทางอเมริกันออกวันละสองครั้งเช้าเย็น บู๊ย แต่ก็ยังแพ้หวยเวียดนามอยู่เนาะ <laughs> ออกสี่เทื่อ ประเทศไทยเนี่ย ออกเดือนละเทื่อ ออกเดือนสองเทื่อนะครับ หลักๆ นะครับ บ่เกี่ยวกับออมสินอีหยังเด้นะครับ โอ้ย ตอนนี้ครับ เนี่ยเนาะ ทางล่างออก ยังก็ 88 นะครับ เอ้า ในคอมพิวเตอร์นี่มันคือบ่ขึ้นครับ ว่าจั่งใด เพราะว่าผมสินาทีนะครับ ยกแรกผมไล่ไปประมาณจัก 20 นาที ถ้าจำบ่ผิดนะครับ เอาเป็นว่าอีกจัก 7 นาทีนะครับเนาะ ให้ครบ 40 นาทีนะครับ เว้านัวหัวม่วนกันไปนะครับ หลังจากที่หลับดอก สุดท้ายก็สิหลับ แต่ว่าก็สิคิดนำนะครับว่า